Storytelling ทำยังไงให้ลูกค้าจำและยอมจ่ายแพงกว่า เคส Netflix ค่ะที่แบรนด์เล็กต้องรู้ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมซีรีส์บางเรื่องค่ะทำให้คนนั่งดูยาวๆไป 8 ชั่วโมง แต่โฆษณา 30 วิกลับจำอะไรไม่ได้เลย แล้วทำไม Netflix ถึงทำให้คนยอมจ่ายแพงกว่า ทั้งที่คู่แข่งถูกกว่าก็มีค่ะคำตอบมีอยู่อย่างเดียวเลยค่ะ Netflix ไม่เคยขายซีรีส์แต่ขายเรื่องราวที่มีความหมายต่อชีวิตคนดู และแบรนด์ของคุณก็ทำแบบเดียวกันได้เหมือนกัน
พี่แอน ณัฐสมณฑ์เป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอน ณัฐสมณฑ์ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์สร้างแบรนด์ให้น่าจำ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Storytelling ศาสตร์ที่ทำให้ลูกค้าจำแบรนด์คุณได้ อินกับแบรนด์และยอมจ่ายแพงกว่า ผ่านเคส Netflix แบรนด์ระดับโลกที่ใช้การเล่าเรื่องพลิกทั้งตลาดความบันเทิงทำไม Storytelling ถึงทำให้คนจำและยอมจ่ายแพงกว่า เบื้องหลังการเล่าเรื่องคือกลยุทธ์ทางสมองค่ะ บวกทั้งจิตวิทยา บวกทั้งอารมณ์ บวกทั้งความเป็นตัวตนของมนุษย์ ก่อนจะไปถึง Netflix เราต้องเข้าใจก่อนว่า Storytelling ไม่ใช่ศิลปะหวานๆค่ะ แต่เป็น strategy ที่แบรนด์ใหญ่ใช้เพื่อสร้างแบรนด์มูลค่าที่หลายหมื่นล้านพี่แอนจะพาทุกคนเข้าใจผ่าน 3 ทฤษฎีระดับโลกและ 3 งานวิจัยที่วงการตลาดใช้อ้างอิงกันจริงค่ะ อันแรกค่ะ Narrative Transportation Theory ค่ะ เมื่อคุณถูกดูดเข้าไปอยู่ในเรื่องราว งานวิจัยของ Green and Brook ค่ะ เขาพูดถึงภาวะที่เรียกว่า transportation การที่ผู้ชมถูกดูดเข้าไปอยู่ในเรื่องราวจนลืมโลกจริง เมื่อเราอินกับเรื่องราวสมองจะหลั่งออกซิโทซินค่ะ ฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจและความผูกพันทำให้เรามองแบรนด์ที่เล่าเรื่องนั้นในแง่ดีโดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลที่โฆษณาแบบเล่าเรื่อง 1 นาทีทรงพลังมากกว่าโฆษณาแบบ list คุณสมบัติ 10 ข้อค่ะ Netflix ค่ะทำให้เราดูต่อเนื่องแบบหยุดไม่ได้ เพราะทุกตอนทุกซีซั่นถูกออกแบบตามหลัก Neuro Storytelling เลยค่ะ ทั้งหมดเลย สิ่งที่ SME ต้องรู้คือมนุษย์จำเรื่องราวได้มากกว่าข้อเท็จจริง ถึง โอ้โห เขาบอกว่า 20 กว่าเท่าเลยค่ะ 2 ค่ะ The Hero Journey ลูกค้าคือฮีโร่แบรนด์คือผู้ช่วย โจเซฟ แคมเบลค่ะ อธิบายเรื่องที่ตราตรึงที่สุดในโลก คือเรื่องที่มีว่า 3 ขั้นตอน ก็คือออกเดินทางเท่ากับเผชิญ อุปสรรคเท่ากับเติบโตกลับมาเป็นคนใหม่ และในโลกการตลาด แบรนด์ชนะใจคนเมื่อแบรนด์ไม่ใช่ฮีโร่แต่ลูกค้าคือฮีโร่แบรนด์เป็นแค่ผู้ช่วยที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น Nike Apple Disney ใช้โมเดลนี้ทั้งหมด และ Netflix ก็เช่นกันค่ะ ทุกตัวละครในซีรีส์คือภาพสะท้อนของผู้ชม นี่คือเหตุผลที่เรารู้สึกว่า Stranger Things ค่ะ คือเราในวัยเด็ก เรารู้สึก The Crown นะคือภาระที่มนุษย์ทุกคนมี เรารู้สึกว่า Black Mirror คือความจริงที่เราเจอในสังคม แบรนด์ที่ทำให้คนเห็นตัวเองในเรื่อง จะกลายเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจตลอดไปค่ะ เรื่องที่ 3 ค่ะ ทฤษฎีที่ 3 emotional branding เมื่ออารมณ์คือเหตุผลลับของการซื้อ มาร์โกเบค่ะ ได้ยินชื่อกันบ่อยๆ เป็นผู้เขียน emotional branding เขาบอกว่า people don't buy product, they buy emotion and identity ค่ะ Netflix ไม่ได้ขายซีรีส์แต่ขายความหมายบางอย่างในชีวิตคนดู ดูแล้วเป็นไงคะ ผ่อนคลาย emotional need ดูแล้วเข้าใจตัวเอง identity ดูแล้วเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาโลก belonging ค่ะ ดูแล้วหายเหงา connection ค่ะ เมื่อแบรนด์ตอบความต้องการทางใจได้ ลูกค้ายอมอะไรคะ จ่ายแพงกว่าเสมอค่ะ 3 งานวิจัยที่พิสูจน์ว่า Storytelling คืออาวุธของแบรนด์ที่อยากขายแพงกว่า Harvard Business Review ค่ะ แบรนด์ที่สร้าง emotional connection จะกำไรเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 85% Nielsen Research 92%ของผู้บริโภคเชื่อเรื่องราวมากกว่าข้อความขายตรงๆ Stanford Study เรื่องราวจดจำได้มากกว่าข้อเท็จจริงถึง 22 เท่า แบรนด์ที่เล่าเรื่องดีจะเท่ากับชนะตลาด แบรนด์ที่ไม่เล่าเรื่องเท่ากับถูกลืมภายใน 3 วิค่ะ มาสรุปส่วนนี้กันเล็กๆ นิดนึงค่ะ ถ้าคุณอยากให้คนจำแบรนด์เล่าเรื่องค่ะ ถ้าคุณอยากให้คนอินกับแบรนด์ทำให้เขาเห็นตัวเองในนั้น ถ้าคุณอยากให้คนยอมจ่ายแพงกว่า ให้ความหมายไม่ใช่ส่วนลด และนี่คือหัวใจที่ Netflix ใช้เป็นยุทธศาสตร์หลักในทุกตอน ทุกโปสเตอร์ ทุกแนะนำและเรียกว่าทุกสื่อ แล้วมาดูว่า Netflix ทำ Storytelling เก่งจนคนยอมจ่ายแพงกว่าได้ยังไง อย่างแรกเลยค่ะ Netflix ไม่เคยขายคอนเทนต์ค่ะ แต่ขายอิสระทางอารมณ์ ตั้งแต่วันแรก Netflix ไม่เคยมองตัวเองเป็นร้านเช่าวิดีโอค่ะ แต่ขายอิสระในการดูสิ่งที่ฉันอยากดู เวลาไหนก็ได้ ผู้ร่วมก่อตั้ง Netflix ค่ะ เขาเคยพูดว่า "We didn't set out to rent DVDs. We set out to give people control." แบรนด์ที่เล่าเรื่อง ฉันให้อิสระกับคุณย่อมถูกจดจำมากกว่าแบรนด์ที่พูดว่าเช่าวิดีโอราคาถูกค่ะ 2 ค่ะ Netflix ใช้ข้อมูลสร้าง story ที่เป็นของแต่ละคน เรียกว่า personal storytelling คำว่าเพราะคุณเคยดูหรือ top pick for you ไม่ใช่แค่ระบบแนะนำนะคะ มันไม่ใช่ระบบธรรมดาด้วย แต่มันคือเรื่องราวส่วนตัวของเราที่ Netflix เล่าให้เราฟัง นี่คือ emotional design แบบมีงานวิจัยรองรับเลยค่ะทำให้คนรู้สึกว่า Netflix เข้าใจเราค่ะ และความรู้สึกนี้เองค่ะ ที่ทำให้ลูกค้ากลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ 3 ค่ะ Original Content ของ Netflix เท่ากับการเล่าเรื่องตัวตนของแบรนด์ Stranger Things ค่ะ แบรนด์ที่รักวัฒนธรรมยุค 80 มิตรภาพ The Crown ค่ะ แบรนด์คุณภาพสูง Black Mirror ค่ะ แบรนด์ที่คิดต่างท้าทายก้าวหน้า นี่คือการสื่อแบรนด์ Personality แบบไม่ต้องพูดคำว่าตัวตนเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะตัวละครคือเสียงของแบรนด์ เนื้อเรื่องคืออะไรคะ บุคลิกของแบรนด์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือคุณค่าของแบรนด์ มาที่ 4 ค่ะ Netflix สร้างวัฒนธรรมร่วม ให้คนทั้งโลกอินไปพร้อมกัน กับเรื่องอะไรคะ Squid Game Money Heist Wednesday สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ซีรีส์แต่คือ cultural moment ที่ทำให้คนอยากรู้อยากดูอยากพูดถึง ลูกค้าจะยอมจ่ายแพงกว่าเสมอ เมื่อพวกเขาอยากอยู่ในบทสนทนาของโลกใบนี้ และ Netflix ทำสิ่งนี้เรียกว่าได้ดีกว่าใครเลยค่ะ เจ้าของธุรกิจสามารถเรียนรู้อะไรจาก Netflix ได้บ้าง บทเรียนที่ 1 เลยค่ะเล่าเรื่องให้ลูกค้าเป็นฮีโร่ไม่ใช่แบรนด์เป็นฮีโร่อย่าเล่าแค่ประวัติตัวเองค่ะ แต่เล่าชีวิตลูกค้าที่ดีขึ้นหลังจากเจอเรา ลองดูตัวอย่างค่ะ ไม่ใช่สบู่เราสะอาดขึ้น3เท่าแต่เป็นทำให้คนที่มีผิวแพ้ง่ายใช้ชีวิตสบายขึ้นอีกครั้ง บทเรียนที่ 2 ค่ะ สื่อสารให้คนรู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจเรา เหมือน Netflix ค่ะ ที่แนะนำซีรีส์ได้เรียกว่าได้โดนใจ แบรนด์เล็กก็ทำได้ค่ะ เช่น บอกว่าผลิตภัณฑ์เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบไหนทำคอนเทนต์เฉพาะเจาะจงในปัญหาที่ลูกค้าเจอจริง บทเรียนที่ 3 ค่ะ สร้างคอนเทนต์ที่คนอยากแชร์ ไม่ใช่แค่คอนเทนต์ที่สวยสมัยนี้สิ่งที่แชร์ได้คือสิ่งที่ชนะ Netflix ค่ะไม่ได้สร้างแค่ตัวอย่างหนัง แต่สร้างโมเมนต์มีมค่ะ เทรนด์ธุรกิจเล็กๆก็ทำได้ รีวิวจริง ความรู้สึกจริง เรื่องราวลูกค้าจริง ๆ เบื้องหลังจริง เพราะความจริงเล่าเรื่องได้ดีกว่า ความพยายามทำให้ดูดีค่ะ บทเรียนที่ 4 ค่ะ ถ้าอยากให้คนยอมจ่ายแพง ให้เล่าความหมายไม่ใช่ราคา ราคาทำให้คนเทียบแต่เรื่องราวทำให้คนเลือก ลูกค้าไม่ได้จ่ายแพงเพื่อซีรีส์ค่ะ แต่จ่ายแพงเพราะ Netflix ให้ความหมายบางอย่างกับชีวิตเขาค่ะ แบรนด์ของคุณก็ทำแบบนั้นได้นะคะ ถ้าใครๆกำลังสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วอยากให้ลูกค้าจำแบรนด์ของเราได้ เลือกเราซ้ำและยอมจ่ายแพงกว่า เพราะรู้สึกว่าเราให้ความหมายบางอย่างในชีวิตเขา มาเริ่มวันนี้ที่ 527 Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย e-book 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือเรียนคอร์สออนไลน์ Branding 101 plus ค่ะ ที่สอนทั้งหมดแบบ step by step ว่า SME ใช้ Storytelling อย่างไรให้ work แล้วมาเปลี่ยนแบรนด์ของคุณให้กลายเป็นแบรนด์ที่คนอินจนซื้อซ้ำกันค่ะ ทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ค่ะ หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปนะคะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ